รู้หรือไม่ญี่ปุ่นกับรัสเซียยังไม่สงบศึกกันอย่างเป็นทางการนับตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่ 2 สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Premarket Channel ของเรากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้อยู่กับรายการใหม่ครับ ชื่อรายการ What the Fact จะเป็นรายการที่นำความจริงหรือข้อมูลต่างๆครับ ที่มีความน่าสนใจที่มีความเอ๊ะแปลกๆนะ มาเล่าสู่กันฟังทั้งในเรื่องของประวัติศาสตร์ชีวิตประจำวันไลฟ์สไตล์อะไรก็ตามครับ หรือเรื่องของการลงทุนที่เป็นคอนเซปต์หลักของรายการเราครับ ในวันนี้เราอยู่กับในเรื่องของตัวข้อมูลที่น่าสนใจในเชิงประวัติศาสตร์กันครับผม อย่างที่เกริ่นตอนต้นครับ ก็คือเราจะพูดถึงรัสเซียกับญี่ปุ่นครับ ซึ่งต้องบอกว่ามีความเป็นมาที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่ง เราไปดูกันครับ สาเหตุหลักครับที่ทำให้ในส่วนของตัวฝั่งญี่ปุ่นกับรัสเซียครับยังไม่เซ็นสนธิสัญญาสงบศึกกันหรือ สนธิสัญญาไมตรีระหว่างกันนะครับ หลังจากสงครามโลกครั้งที่2ครับคือพื้นที่ตรงนี้ครับก็คือพื้นที่ที่ถูกเรียกว่าหมู่เกาะคุริลในแถบนี้นะครับ ซึ่งณตรงนี้ครับยังมีความขัดแย้งกันอยู่ แล้วก็มีความเจรจากันอยู่ถึงทุกวันนี้ ซึ่งญี่ปุ่นก็อ้างว่าเป็นของเขารัสเซียก็อ้างว่าเป็นของเขา มันมีที่มาอย่างไงบ้าง เดี๋ยวเราไปรับฟังกันครับ ก่อนอื่นเลยครับต้องบอกว่านะตรงนี้เองเนี่ยในอดีตที่ผ่านมาครับอยู่ในจุดที่แนวคิดครับเรื่องของตัวเขตแดนลักษณะที่เป็นเส้นแบ่งอย่างชัดเจนเนี่ยมันแพร่หลายครับแต่แพร่หลายในฝั่งยุโรปฝั่งอเมริกาฝั่งตะวันตกเท่านั้น ในขณะเดียวกันในฝั่งเอเชียเราอย่างไทยเองญี่ปุ่นเองอะไรเองก็ตามจีนเองก็ตามครับในช่วงเวลาก่อนหน้าเนี่ยอยู่ในจุดที่ต้องใช้คำว่าไม่ได้มีพื้นที่หรือมีเส้นแดนชัดเจนขนาดนั้น มีความเบลอๆแล้วก็มีลักษณะของตัวการขยายอิทธิพลครอบคลุมมากกว่านะครับ ทำให้แม้กระทั่งในส่วนของตัวหมู่เกาะตรงนี้ครับตัวเกาะฮอกไกโดเองของทางญี่ปุ่นครับอยู่ในจุดที่จริงๆแล้วเนี่ย ถูกผนวกเข้าเป็นพื้นที่ของญี่ปุ่นครับอย่างเป็นทางการเมื่อปี 1869 ก็คือว่าค่อนข้างช้าซะด้วยซ้ำนะครับ ก่อนหน้านั้นครับหมู่เกาะเกาะฮอกไกโดขออภัยครับมีคนอยู่ครับเขาเรียกว่าชาวอินุเนาะแต่ผลสุดท้ายแล้วเนื่องจากพื้นที่ตรงนี้อยู่ในจุดที่ถือว่าค่อนข้างแล้นแค้นมีสภาพภูมิอากาศที่รุนแรงทำให้ญี่ปุ่นเองก็ไม่รู้เอ๊ะจะเข้ามาควบคุมทำไมนานๆทีจะมีการต่อต้านบ้างก็ส่งทหารมาปราบทีแต่ก็ไม่ถึงขั้นที่ว่าจะคุ้มที่จะส่งกำลังการทหารมาดูแลแล้วก็ปกครองเป็นทางการเพราะฉะนั้นฮอกไกโดก็อยู่จุดที่ เป็นพื้นที่ที่อยู่ของชาวอินุ มาอย่างยาวนานแล้วก็ต้องบอกว่ายังอยู่ในสภาพเบลอๆเอ๊ะว่าเป็นญี่ปุ่นหรือเปล่าก็ไม่ใช่แต่ไม่ใช่ญี่ปุ่นก็ไม่เชิงนะครับ ซึ่งพอแนวคิดลักษณะนี้ครับมันเกิดขึ้นและมันแพร่หลายมากขึ้นเรื่อยๆมันก็เลยทำให้หลายๆประเทศในฝั่งเอเชียเองครับเริ่มปักปันเขตแดนเริ่มกำหนดเส้นแบ่งกันชัดเจนเพิ่มเติมมากขึ้นครับ ซึ่งณตรงนี้ครับก็ต้องบอกว่าญี่ปุ่นเองก่อนหน้านั้นย้อนกลับไปนิดนึงครับอยู่ในช่วงที่ปิดประเทศเนาะจนกระทั่งผลสุดท้ายแล้วปีคศ1854ครับช่วงตรงกับประมาณรัชกาลที่4บ้านเราครับ เปิดประเทศขึ้นมาครับเพราะสหรัฐเองบังคับฮะว่าง่ายๆ ทำให้สหรัฐเองก็สามารถทำมาค้าขายกับญี่ปุ่นได้คล่องตัวเพิ่มเติมมากขึ้น ประเทศใกล้เคียงครับอย่างจีนเองก็เลยเริ่มค้าขายกับทาง ญี่ปุ่นด้วยรัสเซียครับที่อยู่ไม่ไกลกันครับก็เลยอยากค้าขายกับญี่ปุ่นด้วยก็เจรจาค้าขายกันอย่างสันติครับ จนกระทั่งปีต่อมาครับเขาเริ่มมีการพูดถึงในส่วนของตัวพื้นที่ด้านบนนะตรงนี้ว่าเอ๊ะแล้วพื้นที่ด้านบนตรงนี้เป็นของใครกันล่ะ โดยความที่ความสัมพันธ์ครับยังสดใหม่ยังรักกันดีอยู่ก็สามารถเจรจากันลงตัวได้อย่างราบรื่นครับ โดยที่ในส่วนของตัวหมู่เกาะซาคาลินตรงนี้ครับจะเห็นได้ว่ามีขนาดใหญ่มากฮะมีขนาดใหญ่มาก ทั้งสองฝ่ายครับทั้งญี่ปุ่นและก็รัสเซียก็มองว่าเป็นของเขานะต่างฝ่ายต่างเคลมว่าเป็นของตัวเองทั้งคู่ แต่เนื่องจากยังรักกันดีครับก็แบ่งกันใช้ได้ว่าโอเคงั้นเกาะนี้เราแบ่งกันใช้ละกันเป็นพื้นที่ร่วมกันนะครับไม่ตีกันไม่แย่งกันแบ่งกันใช้นะครับผมเรียกได้ว่าเป็นเหมือนบ้านพี่เมืองน้องเลยจังหวะนั้นนะครับ ในขณะเดียวกันในส่วนของตัวหมู่เกาะคูริลครับที่มันมีความยาวๆนะตรงนี้ครับก็ต้องบอกว่า อยู่ในจุดที่แบ่งกันได้อย่างลงตัวครับ ญี่ปุ่นครอง4เกาะนะตรงนี้จะประกอบไปด้วย2เกาะใหญ่แล้วก็2เกาะเล็กในขณะที่ในส่วนของฝั่งรัสเซียครับครองเกาะใหญ่1ตรงนี้เกาะใหญ่1ตรงนี้แล้วก็ยึดตรงนี้ยาวไปทั้งหมดเลยนะครับ เรียกได้ว่าอยู่ในจุดที่ถือว่าแฮปปี้ดีดากันครับทั้งคู่ตกลงกันได้แบ่งกันใช้พื้นที่อย่างมีความสุขแล้วก็เดินหน้าเจรจาทำการค้าได้อย่างต่อเนื่องครับ หลังจากนั้นครับต้องบอกว่าแนวคิดเรื่องของตัวการแบ่งเขตแดนเนี่ยมันเข้มข้นมากขึ้นเรื่อยๆครับอย่างที่ผมพูดถึงตอนต้นฮอกไกโดก็เลยเข้ามากลายเป็นส่วนหนึ่งของญี่ปุ่นครับในช่วงปี 1869 แต่หลังจากนั้นครับก็ได้มีการเจรจาในเรื่องของตัวพื้นที่ตรงนี้กันอีกครั้งหนึ่ง และการเจรจาตรงนี้ก็เป็นไปอย่างสงบสุขเป็นไปอย่างสันติภาพครับโดยที่ญี่ปุ่นเองอาจจะมองพื้นที่ตรงนี้มันใกล้รัสเซียมากกว่าเขาอยากได้พื้นที่ตรงนี้มากกว่านะครับก็เลยมีการยกซาคาลินตรงนี้ทั้งหมดให้กับรัสเซียครับ แลกกับในส่วนของตัวหมู่เกาะคูริลตรงนี้ที่ญี่ปุ่นครับขอทั้งหมดเลยไปจนสุดพื้นที่ของรัสเซียนะตรงนี้เลยนะครับซึ่งณตรงนี้ครับก็ต้องบอกว่าถือว่าเป็นการเจรจากันอย่างสันติแล้วก็ตกลงกันได้เรียบร้อยครับลงนามกันที่เรียบร้อยแบ่งพื้นที่กันอย่างสงบสุขครับ แล้วพอเป็นลักษณะนี้ครับในช่วงเวลานั้นเองในเรื่องของตัวการล่าอาณานิคมการแผ่ขยายอิทธิพลไปยังประเทศต่างๆเพื่อแย่งชิงทรัพยากรครับ มันเข้มข้นมากขึ้นเรื่อยๆส่งแนวคิดตรงนี้มายังทั้งญี่ปุ่นแล้วก็รัสเซียครับ ทำให้ในส่วนของฝั่งญี่ปุ่นและก็รัสเซียเองนะครับอยู่ในจุดที่แย่งกันแผ่ขยายครับในส่วนของอิทธิพลเนี่ยเข้าไปสู่ พื้นที่ของจีน เกาหลี ไต้หวันมากขึ้นเรื่อยๆครับ ซึ่งต้องบอกนะตรงนี้ครับฝั่งรัสเซียเอง อยากได้พื้นที่แถบๆนี้มากครับเพราะว่าผลสุดท้ายแล้ว รัสเซียเองเนี่ยแม้เป็นประเทศที่กว้างใหญ่ติดทะเลเยอะแต่เนื่องจากว่าเขาอยู่แบบเหนือเหนือเลยฮะพอเหนือปุ๊บนะตรงเนี้ยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นทะเลน้ำเย็นครับและพอเข้าสู่ในช่วงฤดูหนาวเองเนี่ยมันจะเป็นน้ำแข็งทำให้ดูเหมือนจะติดทะเลเยอะแต่ก็ไม่ได้เดินทางได้สะดวกมากขนาดนั้น เพราะฉะนั้นตรงนี้ครับก็เลยอยากได้พื้นที่แถบนี้ครับเพื่อที่เป็นพื้นที่ในการออกไปเจรจาค้าขายได้ทุกช่วงเวลาเพราะพื้นที่แถบนี้เป็นทะเลน้ำอุ่นนะครับผมจะช่วยเสริมในส่วนของตัวศักยภาพทั้งการค้าแล้วก็ทางการรบให้กับรัสเซียเป็นอย่างยิ่งครับ แต่แน่นอนครับในช่วงเวลานั้นเองญี่ปุ่นก็อยู่ในจุดที่อยากแผ่ขยายอิทธิพลเข้ามาแถบนี้ด้วยนะครับช่วงเวลานั้นเองญี่ปุ่นก็มีการบุกโจมตีทั้ง taiwan เอยเกาหลีเอยจีนเอย ขยายอิทธิพลเข้าไปพื้นที่ตรงนี้มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ซึ่งพอณตรงนี้ครับมีการแข่งกันเองมากขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆอยากได้พื้นที่เดียวกันครับผลสุดท้ายครับก็อยู่ในจุดที่เป็นการทะเลาะกันจนได้และพอทะเลาะครับแน่นอนครับสิ่งที่ตามมาก็คือในส่วนของตัวสงครามครับผม สงครามนะตรงนี้ครับต้องบอกเป็นสงครามที่เกิดขึ้นในช่วงประมาณ1ปีคศ1904ถึง1905นะครับในช่วงเวลานั้นเองเนื่องจากว่าญี่ปุ่นเองเนี่ยมีการอิงกับในส่วนของตัวฝั่งสหรัฐค่อนข้างเยอะเพราะเป็นคู่ค้ารายใหญ่ครับ สหรัฐครับก็เลยหนุนในส่วนของทางญี่ปุ่นเองเนี่ยในการรบครั้งนี้ครับส่งผลให้ครับ ญี่ปุ่นเองสามารถเอาชนะรัสเซียได้หลายสมรภูมิเลยนะครับพอรัสเซียเริ่มเห็นท่าไม่ดีแล้วเอ๊ะอาจจะได้ไม่คุ้มเสียครับญี่ปุ่นเองก็เสียกำลังไปเยอะก็อาจจะได้ไม่คุ้มเสียครับ อยู่ในจุดที่ก็เจรจาแล้วก็ไกล่เกลี่ยกันครับโดยที่มีสหรัฐครับเข้ามาเป็นตัวกลาง แล้วก็เจรจากันลงตัวครับจบด้วยสันติภาพเป็นอย่างดีโดยที่ณตรงนี้ครับเป็นสัญญาที่ต้องบอกว่าถือว่าญี่ปุ่นเองค่อนข้างได้รับ ผลประโยชน์ค่อนข้างมากเนาะจะเห็นได้ว่าพื้นที่นะตรงนี้ครับหลังจบการรบญี่ปุ่นเองครองทั้ง taiwan ครองทั้งในส่วนของเกาหลีทั้งหมดแล้วก็ครองทั้งในส่วนของตัวพื้นที่ตรงแหลมเตียวตุงตรงนี้ที่ ฝั่งรัสเซียอยากได้ด้วยนะครับถ้าเอ่ยว่าแหลมเตียวตุงครับอาจจะงงๆเอ๊ะ search ปัจจุบันไม่เจอฮะจริงๆแล้วปัจจุบันครับเขาเรียกว่าพอร์ตอาร์เธอร์ของจีนนะครับก็คือเป็นทางออกทะเลนะตรงนี้นะครับ ซึ่งณตรงนี้ครับมันไม่จบเพียงแค่พื้นที่ตรงนี้นะครับที่เป็นพื้นที่ขัดแย้งกัน ในส่วนของตัว พื้นที่ทะเลาะกันด้านบนครับในส่วนของตัวหมู่เกาะคูริลแล้วก็เกาะซาคาลินเองเนี่ย เนื่องจากว่าญี่ปุ่นเองครองหมู่เกาะเล็กน้อยเหล่านี้อยู่แล้วนะครับพอในช่วงปี 1905 ที่ญี่ปุ่นชนะการรบครับเขาก็เลยขอพื้นที่ในส่วนของตัวเกาะซาคาลินตอนใต้อีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ เท่ากับว่าณตรงนี้ครับในส่วนของตัวหมู่เกาะคูริลในช่วงหลังสงครามรัสเซียญี่ปุ่นครับก็เป็นของญี่ปุ่นอย่างเป็นทางการมีเพียงแค่ส่วนนี้ครับหมู่เกาะซาคาลินตอนใต้ที่ญี่ปุ่นยึดมาเพิ่มในช่วงเวลานั้นนะครับ หลังจากนั้นเวลาผ่านไปครับเวลาผ่านไปก็ต้องบอกว่าผลสุดท้ายครับในส่วนของตัวฝั่งรัสเซียเองเนี่ยมีการปฏิวัติสังคมนิยมเกิดขึ้นครับก็คือมีการเปลี่ยนผ่านการปกครองครับเป็นลักษณะสังคมนิยมครับ และแน่นอนครับพอในช่วงเวลาความขัดแย้งที่มันเกิดขึ้นภายในครับก็อยู่ในจุดที่ต้องบอกว่าฝั่งรัสเซียหรือฝั่งโซเวียตขณะนั้นเองเนี่ยก็อยู่ในจุดที่ว่าอ่อนแอลงครับพออ่อนแอลงปุ๊บครับณตรงนี้ในส่วนของทางฝั่ง ญี่ปุ่นเองก็เลยเนียนๆฮะเนียนๆยึดครองหมู่เกาะซาคาลินที่ตอนแรกได้มาแค่ตอนใต้ยึดครองทั้งหมดมาเป็นของญี่ปุ่นนะครับ แต่หลังจากนั้นครับก็ต้องบอกว่าก็มีการเจรจากันเกิดขึ้นครับหลังจากนั้น5ปีในช่วงประมาณปี1925ครับญี่ปุ่นก็คืนซาคาลินตอนเหนือให้และยังคง ถือครองซาคาลินตอนใต้เอาไว้ตามสนธิสัญญาที่ทำกันในช่วง1905นะครับ ซึ่งความสัมพันธ์ลักษณะนี้ครับก็เดินต่อเนื่องไปเรื่อยๆครับเดินต่อเนื่องไปเรื่อยๆต่างคนเริ่มต่างอยู่กันมากขึ้นแล้วก็ในส่วนของทางญี่ปุ่นเองก็ครองพื้นที่ตรงนี้แล้วก็มีอิทธิพลเหนือพื้นที่เหล่านี้ครับ ต่อเนื่องไหมครับต่อเนื่องไปในช่วงเวลานั้นเองก็มีสงครามโลกเกิดขึ้นเนาะแล้วก็สงบลงครับซึ่งญี่ปุ่นกับในส่วนของตัวรัสเซียเองก็มีความเกี่ยวข้องกับพื้นที่การรบตรงนั้นค่อนข้างน้อยครับ ทำให้เองไม่ค่อยได้รับผลกระทบในเชิงบวกและลบมากสักเท่าไหร่นะครับเรียกได้ว่าผลประปรายมากกว่า แต่จุดเปลี่ยนสำคัญครับก็คือสงครามโลกครั้งที่2ครับที่เกิดขึ้นในปีคศ1939ถึง1945ครับ ซึ่งต้องบอกนะจังหวะนั้นเองเนี่ยในส่วนของตัวฝั่งโซเวียตหรือรัสเซียนะครับกับญี่ปุ่นอยู่คนละฝ่ายกันครับอยู่คนละฝ่ายกันแต่ก็อยากที่จะคงสถานะตรงนี้เอาไว้แล้วก็อยากที่จะมีความปลอดภัยมีความมั่นใจได้ว่าโอเคถ้าเขาส่งกำลังทหารของเขาเนี่ยไปรบในต่างประเทศอีกเจ้าหนึ่งก็คือญี่ปุ่นหรือรัสเซียนะครับคู่ขัดแย้งกันตรงนี้จะไม่มาโจมตีเขานะจะได้ไม่ต้องทิ้งกำลังทหารไว้เยอะซึ่งทั้งสองฝ่ายครับก็อยู่ในจุดที่เห็นตรงกันครับทำให้หลังเกิดสงครามโลกครั้งที่2 2ปีครับก็คือ1ปีปี1941ครับ ญี่ปุ่นกับรัสเซียครับลงนามสนธิสัญญากันว่าจะไม่ลุกรานกันนะ ญี่ปุ่นจะบุกใครบุกเลยโซเวียตจะบุกใครบุกเลยแต่2ประเทศนี้จะไม่ตลบหลังกันเองนะครับซึ่งณตรงนี้ครับก็เลยทำให้ ระหว่าง2ประเทศนี้อยู่ในจุดที่ไม่ได้ถือว่ามีสถานการณ์ที่เลวร้ายสักเท่าไหร่ก็ถือว่า ทรงๆ ประคับประคองกันไปนะครับแต่ผลสุดท้ายครับทางโซเวียตเองน่าจะมีความค่อนข้างคับแค้นพอสมควรก็เลยได้มีการคุยทางลับกันกับในฝั่งสหรัฐแล้วก็อังกฤษครับว่าเดี๋ยวถ้าเกิดสมมติสงครามในยุโรปครับสงบลง3เดือนเนี่ยเขาขอจะมีการประกาศ สงครามกับญี่ปุ่นครับซึ่งณจังหวะนั้นเองในทางลับในสหรัฐกับอังกฤษก็ดูว่าเหมือนจะโอเคเพราะผลสุดท้ายแล้วเนี่ยช่วงเวลานั้นครับญี่ปุ่นก็เป็นหนึ่งตัวแสบครับอย่างที่เราทราบกันก็คือญี่ปุ่นเองเนี่ยได้มีการโจมตีเพิร์ลฮาร์เบอร์นะครับและทำให้สหรัฐเองเข้าสู่สงครามโลกครั้งที่2อย่างเป็นทางการนะครับแล้วก็นำมาสู่เหตุการณ์น่าเศร้าครับก็คือการโจมตีการ ปล่อยระเบิดนิวเคลียร์ในฮิโรชิมาแล้วก็นางาซากินะครับซึ่งการโจมตี2จังหวัดนั้นครับ มันเป็นจุดที่ทำให้สงครามโลกครั้งที่2เองเนี่ยยุติอย่างเป็นทางการและญี่ปุ่นก็ประกาศยอมแพ้ครับ ซึ่งมันไม่จบเพียงแค่นั้นครับผลปรากฏว่าหลังจากในส่วนของตัวนิวเคลียร์โจมตีญี่ปุ่นครับเพียง1วันโซเวียตที่ไปดีลก่อนหน้าไว้แล้วก็ประกาศสงครามกับญี่ปุ่นอย่างเป็นทางการเลยนะครับและแน่นอนครับจังหวะนั้นเองที่ญี่ปุ่นต้องใช้คำว่าสภาพค่อนข้างล่อแร่ฮะทั้งเสียทหารไปเยอะในการโจมตีสหรัฐทั้งเสียขวัญและกำลังใจในส่วนของตัวจากการระเบิดของนิวเคลียร์ที่ฮิโรชิมาแล้วก็นางาซากิครับ ทำให้ญี่ปุ่นเองเนี่ยอยู่ในจุดที่ต้องบอกว่าถือว่า ใช้คำว่าพ่ายแพ้ได้อย่างย่อยยับนะครับทำให้พื้นที่อิทธิพลครับด้านบนนะตรงนี้ครับทั้งหมู่เกาะคูริลแล้วก็ในส่วนของตัวซาคาลินครับกลายเป็นของโซเวียตทั้งหมดครับโซเวียตยึดคืนทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งณตรงนี้ครับต้องบอกว่าหลังจากนั้นเองก็คือมีการเจรจา สนธิสัญญาสงบศึก สนธิสัญญาไมตรีตรงนี้กันนะครับขออภัยครับใช้คำว่าสนธิสัญญาสันติภาพใช้ผิดมาตั้งแต่ต้นเลยนะครับ ตรงนี้ครับสนธิสัญญาสันติภาพนะตรงนี้ครับก็มีการเจรจากันไปเรื่อยๆผลสุดท้ายแล้วการเซ็นการลงนามอย่างเป็นทางการครับเกิดขึ้น6ปีหลังจากสงครามโลกครั้งที่2สิ้นสุดลงครับ ซึ่งต้องบอกว่าใน2ตัวสนธิสัญญาตรงนี้ก็คือสนธิสัญญาซานฟรานซิสโกนะครับเป็นสนธิสัญญาที่บอกว่าญี่ปุ่นเองเนี่ยจะต้องสละสิทธิ์ครับในดินแดนที่ได้มาในช่วงของการแผ่จักรวรรดิก็คือช่วงที่บุกเข้าไปทั่วช่วงที่ครอบครองเกาหลีช่วงที่ครอบครอง taiwan ช่วงที่ครอบครองจีนบางส่วนในลักษณะนั้นนะครับ แต่มันมีจุดบอดเล็กๆครับว่าเอ๊ะในส่วนของตัวพื้นที่ที่ต้องสละสิทธิ์ตรงนี้ ผลสุดท้ายแล้วมันเกาะไหนอะไรยังไงบ้างนะครับซึ่ง ก็ต้องบอกว่ามันมีระบุถึงเกาะคูริลบางส่วนด้วยนะครับแต่ก็ต้องบอกว่านะตรงนี้เองเนี่ยญี่ปุ่นไม่ได้ยอมรับแบบ 100% ครับญี่ปุ่นก็บอกว่าเอ๊ะเกาะคูริลเนี่ยเดิมที เขาได้มาตั้งแต่ช่วง ก่อนแผ่จักรวรรดิซะอีกนะครับอย่างที่เราได้ฟังกันตอนต้นครับว่าปี 1855 เนี่ยได้มีการแบ่งพื้นที่นะตรงนี้อย่างสงบสุขเป็นที่เรียบร้อยเนาะก็คือญี่ปุ่นได้แถบนี้ รัสเซียได้ข้างบนแล้วก็ตรงนี้แบ่งกันใช้หรือถ้าจะยึดในส่วนของตัวสนธิสัญญาเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กหรือปี 1875 ที่ผลสุดท้ายแล้วญี่ปุ่นมอบหมู่เกาะซาคาลินให้รัสเซียและญี่ปุ่นขอคูริลทั้งหมดนะตรงนี้ก็จะเห็นได้ว่าญี่ปุ่นก็ยังมีสิทธิ์ครอบครองตรงนี้อย่างถูกต้องนะครับญี่ปุ่นก็เลยบอกว่าพื้นที่เหล่านี้ฉันไม่คืนให้นะครับแต่ ในส่วนของตัวฝั่งโซเวียตครับที่เป็นฝ่ายผู้ชนะครับก็ต้องบอกว่าเอ๊ะแต่พื้นที่ตรงเนี้ยเขาก็อยากได้นะ เขาก็มองว่ามันเป็นพื้นที่ที่มีการกระทบกระทั่งกันแล้วก็อยู่ในจุดที่ญี่ปุ่นเองก็ยึดครองเพิ่มเติมในช่วงแผ่จักรวรรดิด้วยนะครับ ทำให้ณตรงนี้ครับญี่ปุ่นเลยเซ็นสัญญาสนธิสัญญาซานฟรานซิสโกตรงนี้กับนานาประเทศแต่โซเวียตไม่ยอมเซ็นครับ ซึ่งเพิ่มเติมครับในส่วนของตัวสนธิสัญญาซานฟรานซิสโกตัวนี้แหละครับที่เป็นตัวที่ระบุว่าญี่ปุ่นเองห้ามมีกองทัพครับแล้วก็ประเทศต่างๆต้องช่วยกัน ปกป้องญี่ปุ่นด้วยในอนาคตนะครับ ตรงนี้ครับก็เลยเป็นที่มาครับที่ทำให้ในส่วนของตัวความ ขัดแย้งยังไม่สิ้นสุดลงและโซเวียตเองก็ยังไม่ยอมลงในส่วนของตัวสนธิสัญญาสันติภาพกับญี่ปุ่นนะครับแต่ถามว่าผลสุดท้ายแล้วเขาทะเลาะกันเขาตีกันเขาสัญญากันตั้งแต่ 1951 เรื่อยๆมาจนกระทั่งถึงปี 2023 มันคืบหน้าไหมก็ต้องบอกว่ามันคืบหน้านะครับมันคืบหน้ามันมีหลายๆครั้งครับที่มีการเจรจากันแล้วคืบหน้ามากขึ้นเรื่อยๆครับเช่นในช่วงของปี 1956 ครับช่วงเวลานั้นเองอยู่ในจุดที่เริ่มชื่นมื่นปรองดองกันเพิ่มเติมมากขึ้นครับก็มีวางกรอบข้อตกลงไว้แล้วว่าจะเจรจากันในกรอบไหนนะฮะซึ่งจังหวะนั้นเองเนี่ยก็ต้องบอกว่าอยู่ในจุดที่ญี่ปุ่นถือว่ายอมถอยออกมาฮะยอมถอยออกมาจากเดิมทีที่เขาต้องการ4เกาะเลยนะครับผลปรากฏว่ากรอบการเจรจาที่คุยกันในช่วงเวลานั้นครับก็ลดลงมาเหลือเพียงแค่2เกาะเท่านั้นนะครับเพียงแค่จะต้องมีในส่วนของตัวการลงนามสนธิสัญญาสันติภาพเท่านั้นเองนะครับแต่ผลสุดท้ายครับจังหวะนั้นอยู่ในจุดที่ความสัมพันธ์มันไม่ราบรื่นฮะเพราะคนเคยทะเลาะกันมาเนาะแก้วมันแตกไปแล้วมันก็ร้าวฮะทำให้มีเรื่องของกระทบกระทั่งทั้งในเชิงของตัวการค้ากันบ้างเรื่องของตัวระบอบการปกครองกันบ้างเพราะว่าหลังจากนั้นอย่างที่เราทราบกันครับ ผลสุดท้ายแล้วโซเวียตก็เป็นสังคมนิยมเนาะในขณะที่ญี่ปุ่นเองได้รับการอารักขาจากฝั่งสหรัฐที่เป็นประชาธิปไตย ก็เลยทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมีความผันผวนค่อนข้างสูงพอผันผวนสูงปุ๊บนะตรงนี้ครับญี่ปุ่นสนธิสัญญาก็ไม่เกิดขึ้นและพอไม่เกิดขึ้นญี่ปุ่นก็เริ่มสำนึกขึ้นมาว่าเอ๊ะผลสุดท้ายแล้วเกาะเดิมจริงๆเนี่ยของเขามันคือ4นะเพราะฉะนั้นเขาก็เลยค่อยๆทยอยเปลี่ยนท่าทีครับจากเดิมทีที่จะขอเพียงแค่2หรือทางรัสเซียจะให้แค่2ก็เริ่มเรียกร้องเพิ่มเติมมากขึ้นนะครับทำให้ญี่ปุ่นเองเนี่ยเรียกร้องเปลี่ยนกรอบว่าการเจรจาเนี่ยจะขอเป็น4เกาะที่เขาควรจะได้แทนนะครับ ซึ่งความสัมพันธ์ลักษณะนี้ก็เดินต่อไปเรื่อยๆครับมีทะเลาะกันบ้างมีตีกันบ้างมีละกันบ้างเจรจากันไปเรื่อยๆครับตั้งแต่ 1951 จนกระทั่ง 1993 ครับก็มีสัญญาณที่ดีอีกครั้งหนึ่งโดยที่ว่าเป็นปฏิญญาโตเกียวครับคือตกลงกันถ้าผมสรุปง่ายๆเลยก็คือสัญญาครับเกี่ยวก้อยกันว่าจะดีต่อกันมากขึ้นนะครับเช่นในเรื่องของตัวการลงนามว่าเอ๊ะนะตรงนี้ทั้งสองฝ่ายจะไม่สะสมกำลังทหารหรืออาวุธมากเกินไปแล้วก็จะไม่ลุกลานกันนะครับเรียกได้ว่าเป็นหมุดหมายที่ดีฮะ ที่ช่วยให้ความตึงเครียดระหว่างกันไอเนี่ยถือว่าลดลงนะครับ แล้วก็มีอีกข้อหนึ่งที่ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งครับว่าพื้นที่ตรงนี้ยังไม่สิ้นสุดลงก็คือเรื่องของการที่ระบุว่าการแก้ไขปัญหาหรือความกระทบกระทั่งณตรงนี้ครับตรงพื้นที่หมู่เกาะคุริลเนี่ย จะต้อง แก้ไขปัญหาตรงนี้ให้เรียบร้อยก่อนจะต้องมีการส่งมอบคืนสี่เกาะให้ญี่ปุ่นก่อนถึงจะลงนามสนธิสัญญาสันติภาพกันอย่างเป็นทางการได้นะครับซึ่งก็เจรจากันต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องมาเรื่อยๆครับจนกระทั่งผลสุดท้ายแล้วถึงในช่วงของตัว รัสเซียยึดครองไครเมียครับจังหวะนั้นญี่ปุ่นก็เลิ่กลั่กเอ๊ะเอายังไงดีอยากจะ sanction ตามฝั่งสหรัฐแต่ขณะเดียวกันถ้า sanction แรงไปรัสเซียเองก็อาจจะไม่พอใจแล้วก็อาจจะไม่คืนหมู่เกาะเหล่านี้ให้ แต่จนแล้วจนรอดครับช่วงเวลานั้น ญี่ปุ่นก็อยู่ในจุดที่เลยไม่ได้ action อะไรเยอะ แต่จนแล้วจนรอดครับ ผลสุดท้ายรัสเซียก็ยังไม่ได้เจรจาตรงนี้ให้ลุล่วงไป ก็เรียกได้ว่าเป็นท่าทีที่ โอนอ่อนผ่อนตามของฝั่งญี่ปุ่นแล้วกันเนาะ แต่ฝั่งรัสเซียเองก็ดูจะค่อนข้างเฉยๆ ก็เลยไม่ได้มีความคืบหน้าในเรื่องของตัวการคืนเกาะตรงนี้เพิ่มเติมแต่อย่างใด จนกระทั่งเกิดสงครามยูเครนรัสเซียครับ ที่ รัสเซียบุกยูเครนนะครับ ตรงนี้เนื่องจากญี่ปุ่นเองอาจจะเริ่มคิดได้แล้วล่ะว่า เอ๊ะ ผลสุดท้ายแล้วมีท่าทีที่โอนอ่อนผ่อนตามก็ไม่ work นะ ก็ไม่ได้เกาะคืนสักที ก็เลยอยู่ในจุดที่ญี่ปุ่นในครั้งนี้ครับ มีท่าทีที่ aggressive มากขึ้น คว่ำบาตรที่จริงจังมากกว่าเดิมนะครับ ก็ต้องบอกว่านะตรงนี้ทำให้แนวทางการเจรจาครับ ที่เจรจามาตั้งแต่หลังสงครามโลกครั้งที่2จบลง เรียกได้ว่าน่าจะตึงเครียดมากขึ้นครับ และก็อันนี้ก็เป็นสาเหตุครับที่ทำให้ ญี่ปุ่นกับรัสเซียครับ ยังไม่ได้ลงนามในสนธิสัญญาสันติภาพอย่างเป็นทางการ ซึ่งถ้าเราใช้หมุดหมายการ ลงนามสนธิสัญญาสันติภาพอย่างเป็นทางการ เป็นตัวระบุว่าสงครามจบแล้วอย่างเป็นทางการครับ รักกันอย่างเป็นทางการแล้วนะตรงนี้ก็เท่ากับว่าญี่ปุ่นกับรัสเซียครับ ยังไม่ดีกันอย่างเป็นทางการนั่นเองนะครับผม รายการนี้ เป็นรายการใหม่ของเรานะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าชื่นชอบครับก็อย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจ กดแชร์ส่งไปให้เพื่อนเผื่อจะทราบสาระดีๆ ลักษณะนี้นะครับ ที่สำคัญครับ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งไว้ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้น่าจะครบถ้วนต้องขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ